มามาจ้า มากินข้าวปุ้นบุญผะเหวดนำกันค่ะ ฟังเทศน์มหาชาติ อากาศร้อนๆครับ มากินเหล้าโท นี่ อันนี้น้ำยากะทิ โอ้โห จับห่านเลือดแม่
จ้า
ผักอีตู่ โอ้ ข่อยฮ้อนพี่น้อง มา ผักหลายๆครับผม มากินนำกัน
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย
ฮ้อนหลาย
ทำงานเขาจะออกวะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ฮ้อนแบบเอาๆ ข่อยเบิ่ง ข่อยเฮ็ดขึ้นนักเลงเลย มาจ้ะ
เปิดน้ำไว้ แค่ว่ามึงน้ำจะเข้าเด้อ สิได้ไป สวัสดีเด้อค่ะ ทุกคน เชิญรับประทานข้าวปุ้นนำกันค่ะ น้ำยากะทิ ผักต่างๆนานาค่ะ มีผัก ไว้ กบคือบ่ฮ้อง นี่ เป็นข้าวปุ้นใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวใส่บักพริกก่อน
ครับ ข้าวปุ้นกับผักอีตู่นี่เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน
มาจ้า มาจ้า ป้าป้านานาจ้า ทุกคนค่ะ น้ำยาลอยๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยที่เขากินกันนะ เขากินกันอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่น้องจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวฉันจะกินให้ดู นี่คือผักอีตู่นะ ผักใบแมงลักนั่นแหละ น้ำยากะทิแบบนัวๆ ใส่น้ำข้นๆจ้ะ ผักอะไรก็ไม่รู้
ผักคอส
คอส คอสแปลว่าสับขานะ ใช่ปะ คอร์ส ใช่ไหม ผมไม่ได้หนังสือเนาะผมก็ไม่ค่อยรู้เลย คอร์สเคิร์ฟ
ผักอันนี้คือเห็นอีหยัง คือเห็นหยังเอ้า
ลาบ ลาบเหนือลาบหมู ลาบจีนงัวจีนควาย ซุปหน่อไหม
ซุปหน่อไม้ อู้เราเดี๋ยวเขาไม่ได้กินซุปหน่อไม้โดนเนาะ
คอยเห็นไปพักกันนี่คอยคิด ฮอดสะเหมือนบ่ คิดฮอดบ้านพี่ผ้า หนองคายไหม ที่เฮาออกมาจากบ้านพี่ผ้าแล้ว ป่านี่เต็มอยู่
เจ้าปลูกเป็นแปลงเลยเนาะ แม่นอยู่หนองคาย อันนี้ ปลาบักใหญ่
มันต้องมีน้ำ นั่นแม่นเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดคู่ขึ้นแล้วน้ำ
เฮ็ดคือกันแท้แล้วเนาะ อืม ครับ
ภาคเหนือเรียกว่าผักไผ่ภาคอีสานเรียกว่าผักแพรว
เดี๋ยว ไปกินผักก็กิน เพราะมันเป็นผักที่
ข่อยมัก
ดีมากข่อยมัก ถ้าแม่ตาหน่อยย่างได้เราจะไปเก็บเราไปใส่กระซังแล้วถ้าเราเห็นเราจะเก็บมาให้ แล้วว่าข่อยมัก
ข้าวปุ้นมันกินยากเด้อเอาอีกไหมเธอ
อืม
เดี๋ยวนิดเดียว
อืมอืม
ข้าวปุ้นมันกินยากไงพี่น้อง
เป็นหยัง มันเส้นเหนียว
เว้ยหรือน้ำยาเหลือ
เราให้หลายโพด
วันนี้เขาไม่มีข้าวปุ้น เขาก็เลยให้เพิ่ง มันไม่มีตีนไก่ไม่มีอะไรมั้ง
เบิดแต่เช้าใช่ไหมนะ
ไม่ได้หยุดเลยสองคนผัวเมีย
พี่น้องเชื่อบ่ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ไปส่งนี่แล้วจนปันน่ะ ข่อยว่าคันได้นั่งอยู่
จะบอกไม่ได้หรอก
จะว่าข่อยยากหยัง
บอกไปเดี๋ยวจะหาว่านั่นอีก เนาะ บางทีความลับ ภายในครอบครัวมันก็พูดให้ใครฟังไม่ได้
ให้ไปจดทะเบียนหย่า เว้าโลด ไปจดทะเบียนหย่า
อืม จะไปย่านหยัง
ท่านได้จดทะเบียนอยู่ดิ
บางทีข่อยก็ยิ้มก็ว่า พยายาม ข่อยบ่ให้เมียข่อยซีเรียสนะ เมื่อคืนพากันนอนบ่หลับ ก็บอกว่าแบบเดี๋ยวมันนั่น
ทุกคนก็ต้องมีปัญหาแหละเนาะพี่น้อง เพียงแต่ปัญหานั้น
คน ที่
เราก็ไม่ควรที่จะมาพูดออกสาธารณะ ปัญหามันก็ส่วนปัญหา หาคนเรื่องอีหยังก็มาเว้าเบิดมันก็บ่แม่น
อีหยังวะเขาว่าสิบ้าหยังวะ จักพี่น้องลืม
เมียเว้าสวนติ
อืม
แซ่บเนาะเฒ่า ไปที่ทางเคยไว้ค่ะ
อันนี้
เก็บไว้ กินวันหลังได้ยัง
มันจะเสีย มันเอาช้อนลงแล้ว
โอ้
ผักเก็บใส่ถุง
มื้อแลงกินข้าวเหนียวกันนะ
ข้าวเหนียวกับหยังแม่ แค่หยังอยู่ออมบ่
ตำแจ่ว ปลาแห้งใส่บักม่วง
อืม
จำไหม
เดี๋ยวอยากจำบ่
อืมกินกับผักกระถินนี่ไหม
เออโอเค
ที่แซ่บแท้
อืม ที่ท่านก็กินทอดไข่เนาะ
ทอดไส้กรอก
เจ้าทอดไส้กรอกก็ทอดไข่เลยกัน
บ่ต้องหุงข้าวเด้ ข้อยสินึ่งข้าว
ถ้านึ่งข้าว ทอดไส้กรอกกับตำแจ่วปลา
เออ
ปลาแห้ง โอเค จบ ผักเฮามี
ทำมันละ
ต้องบอกก่อนนะพี่น้อง บางเทื่อคิดเมนูแล้ว สั่งมาเฮ็ด มันผิดกัน มันบ่แม่นมันผิดกัน
มันบ่ลงรอยกัน
มันบ่กิน มันบ่ได้กิน
มันบ่กินนำกัน
ขอบคุณครับ